กันนี้เทศวันที่ 9 มิถุนายน 2504 ณ จังหวัดหนองคาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวะยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปะสโมสุโค ติ วันนี้เป็นวันปัณรสีดิถีที่15 ค่ำแห่ง สุขปักมาถึงแล้วบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันเช่นนี้เข้าแล้วย่อมจะละจากกิจการงานของตนของตน มาบำเพ็ญยันยวิธีเพื่อเป็นการบูชาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตามกำลังความสามารถเท่าที่จะเป็นไปได้ วาระนี้เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้สดับตรับฟังซึ่งพระวาทคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามในแห่งพระพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเสือบทณเบื้องต้นนั้นว่า อนิจจาวัฏสังขาราดังนี้เป็นต้น ซึ่งแปลเนื้อความว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็นของไม่เที่ยงแท้ถาวร เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเสมอ การที่เข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นความสุขอย่างยิ่งดังนี้ คำที่ว่าสังขารในสถานที่นี้มีสองประเภท คือสังขารนอกประเภทหนึ่งสังขารในประเภทหนึ่ง สังขารนอก ได้แก่ต้นไม้ภูเขา หรือวัตถุต่างๆหญิงชายตลอดสัตว์เดรัจฉานซึ่งนอกไปจากตัวของเราเรียกว่าสังขารภายนอก สังขารภายในได้แก่ความปรุงของใจ ที่เราทั้งหลายได้ชินต่อจิตใจมาแล้วว่า สังขารสังขาร สังขารประเภทนี้หมายถึงความคิดของใจจะคิดอย่างไรก็ตามให้นามว่าสังขารทั้งนั้น สังขารทั้งสองประเภทนี้ คือสังขารภายนอก กับสังขารภายใน ย่อมเป็นของเกิดขึ้นแล้วมีความแปรหรือเสื่อมไปเป็นธรรมดา หรือดับไปเป็นธรรมดา เมื่อตั้งขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งสองประเภท การที่เข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งสองประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นความสุข อันยิ่งใหญ่ดังนี้ เหตุใด เราจะต้องเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งสองประเภทนี้ได้ รูปเสียงกลิ่นรสหรือรูปจะเป็นรูปหญิงก็ตามชายก็ตาม รูปต้นไม้ภูเขาพัสดุสิ่งของ ซึ่งนอกไปจากตัวของเราเฉพาะอย่างยิ่งแม้ในกายของเรานี้ทั้งแท่งก็เรียกว่าเป็นสังขารเช่นเดียวกัน เราจะระงับดับซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านี้อย่างไรได้ล่ะสังขารประเภททั้งหลายเหล่านี้เป็นของที่เกิดมาตั้งแต่เรายังไม่อุบัติขึ้นในโลกนี้ เป็นของตั้งขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป สับสนปนเปหรือหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันอยู่เช่นนี้มาตั้งกับตั้งกัน เราจะระงับสังขารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเอาความสุขยิ่งใหญ่นั้นเราจะระงับอย่างไร วิธีที่จะระงับสังขารทั้งหลายเหล่านี้ และเราจะได้ความสุขอันยิ่งใหญ่ในเมื่อเราระงับสังขารทั้งหลายเหล่านี้นั้นเราจะได้มาจากที่ไหน ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสังขารที่มีขึ้นเกิดขึ้นตามธรรมดาซึ่งเป็นของมีอยู่ประจำสภาวะธรรมมาตั้งแต่กาลไหนๆใครจะไปสามารถระงับสังขารทั้งหลายเหล่านั้นได้แม้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านถึงได้ตรัสรู้เป็นพระนิพเป็นศาสดาเอกในโลกก็ตามก็ไม่ปรากฏว่าท่านได้ประหัตประหารซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นให้ดับสิ้นสูญไปจากโลก ท่านอุบัติขึ้นมาในโลกว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีท่านปรินิพพานไปแล้วก็ดีปรากฏว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้มีเต็มไปทั่วทั้งแผ่นดินหรือไตรโลกธาตุไม่ปรากฏว่าได้เสื่อมสูญไปจากโลกในเมื่อพระพุทธเจ้าได้เข้าไประงับสังขารแล้ว เพราะเหตุนั้นเราจึงทราบว่าการระงับสังขารที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสนี้มีความหมาย ซึ่งเกี่ยวกับใจของเราเท่านั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสังขารภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญเท่าไร สังขารภายในเป็นสังขารที่สำคัญมาก ต้นไม้ภูเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นพัสดุสิ่งของที่ว่ามีราคา เป็นเพชรนิลจินดาก็ดีสภาพทั้งหลายเหล่านี้ให้นามว่าสังขาร การที่จะให้นาม สภาพทั้งหลายเหล่านี้ว่าเป็นสังขารนั้นก็เนื่องจากสังขารภายในคือความปรุงของใจเรานี้เองไปให้ความหมายว่านั้นเป็นหญิงนี่เป็นชายนั้นเป็นต้นไม้นี่เป็นภูเขานั่นเป็นตึกบ้านร้านตลาดนั่นเป็นเพชรเป็นพลอยนั่นเป็นเงินเป็นทองนั่นเป็นข้าวเป็นของเป็นของมีราคานั่นเป็นของดีนี่เป็นของชั่วนั่นเป็นของต่ำนี่เป็นของสูงเหล่านี้ เป็นความหมายออกจากสังขารภายในเท่านั้นสังขารภายนอกไม่เป็นปัญหาใดๆพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้วก็ดี สังขารเหล่านั้นก็ยังคงอยู่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็ตามสังขารทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นของมีขึ้นเกิดขึ้นดับไปตามสภาวะของเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องเราจะต้องไประงับเขาให้สิ้นสูญไปจากโลก แต่สังขารภายในคือความปรุงของใจเหล่านี้เป็นบ่อเกิดแห่งความเสนียดเป็นจันไรเป็นบ่อเกิดแห่งสมุทัยที่จะเพิ่มขึ้นแห่งทุกข์หรือจะก่อขึ้นแห่งทุกข์ให้เป็นเครื่องเผาลนจิตใจของเรา การที่เราจะระงับสังขารทั้งสองประเภทนี้นอกจากว่าเราจะพิจารณาเห็นสภาวะทั้งหลายเหล่านั้นทำเป็นเครื่องมีอยู่ตามปกติของเขาก็ตามแต่ความสำคัญของสังขารภายในเรานี้ไปมีความหมายแก่เขาหรือไปตีตราตั้งราคาให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ในเมื่อไปตั้งราคาให้เขาแล้วเช่นนั้นก็เป็นเหตุให้มีความผูกพันในสิ่งที่ตนชอบใจเป็นเหตุที่จะให้มีความรังเกียจในสิ่งที่ตนไม่ชอบใจ ก็เกิดเป็นเรื่องอธิกรณ์และคดีเกิดขึ้นในใจของตนเกี่ยวกับสภาวะทั้งหลายเหล่านั้นสภาวะทั้งหลายเหล่านั้นทั้งที่เขามีอยู่ตามปกติตั้งแต่เรายังไม่เกิดก็ตาม เมื่อใจของเราได้ไปสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องหรือตำหนิติชมเขาแล้วเขาก็เลยกลายเป็นคดีคู่ความกันกับเราขึ้นโรงขึ้นศาลไหนๆก็ไม่มีใครสามารถที่จะตัดสินให้ขาดยุติกันลงได้ว่าใครเป็นคนแพ้ใครเป็นคนชนะ เมื่อมาพิจารณาจริงๆตามสภาวะธรรม หรือแนวทางแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วท่านก็สอนให้รู้ว่าสภาพทั้งหลายเหล่านั้น มันเป็นของเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีความจีรังถาวรแต่อย่างใด ไม่สมควรที่ใจของเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนเป็น สุขหรือว่าเป็นอัตตาพอที่จะเราไปพึ่งพิงอิงอาศัยให้เป็นความสุขความเจริญแก่ใจของเราได้ เพื่อจะให้ใจของเราได้เห็นโทษเห็นภัยในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็จะได้ย้อนกลับเข้ามาเห็นโทษเห็นภัยแห่งสังขารภายในของตนที่ได้ปรุงแต่งหรือสำคัญมั่นหมาย การพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าเราวินิจฉัยในสามต้นคำที่ว่าสามต้นเลยจะเริ่มต้นแห่งการพิจารณาเพื่อจะเห็นโทษเห็นภัยในสิ่งที่เรายึดถือทั้งหลายเหล่านั้น ตามธรรมดาของสภาวะทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว เราเขาไม่มีโทษมีภัยไม่มีดีมีชั่วแต่อย่างใดเหตุที่สิ่งเหล่านั้นจะปรากฏว่าเป็นคู่ความหรือคดีกับเรานั้นเนื่องจากใจของเราไปมีความสำคัญมั่นหมายเกิดเรื่องเกิดราวของเขาว่านั้นเป็นอย่างนั้นนี่เป็นอย่างนี้นั่นดีอย่างนั้นนี่ชั่วอย่างนี้แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา การที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่างนี้จึงต้องวินิจฉัยทั้งสภาวะธรรมที่เป็นเหตุให้จิต ขัดข้องยุ่งเหยิงหรือเป็นเหตุให้จิตมีความจิตมั่นพัวพันทั้งหลายเหล่านั้นว่าเขาเป็นอย่างไรแล้วพิจารณาเห็นสิ่งนั้นโดยชัดเจน เมื่อพิจารณาเห็นสิ่งนั้น รู้ตามเป็นจริงในสภาวะของเขาคือความตั้งขึ้น หรือตั้งอยู่และดับไปตามสภาวะของเขาอย่างนั้นเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็จะได้พิจารณาถึงเรื่องสังขารภายในของเราให้เห็นว่าสังขารภายในนี้ เป็นตัวเสนียดจัญไรเป็นตัวก่อเหตุก่อผลเป็นตัวก่อปัจจัยให้เกิดความรุ่มร้อนให้เกิดความรุ่มร้อนเป็นเหตุให้ไปยึดถือสังขารภายนอกซึ่งเขาไม่มีเรื่องมีราวอันใดก็เลยกลายเป็นคู่ความแก่จิตตนของตนไป เมื่อใจของเราได้พิจารณา สังขารซึ่งเกิดขึ้นจากใจของเราแล้วเราก็จะได้เห็นโทษแห่งสังขารภายในนี้ว่าเป็นสังขารที่สำคัญยิ่งกว่าสังขารภายนอก การที่เรารู้เท่าสังขารภายนอกแล้ว แต่เรายังไม่รู้เท่าสังขารภายในของเราเราก็ไม่สามารถที่จะระงับดับเสียซึ่งสังขารเหล่านี้ได้เพราะเหตุนั้นการพิจารณาสังขารภายนอกก็เป็น เหตุ มาจากความสำคัญมั่นหมายของสังขารภายในไปสำคัญมั่นหมายกับเขาเมื่อเราได้พิจารณาภายนอก ให้สังขารภายในได้เห็นโทษเห็นภัยว่าตนเป็นผู้ไปปรุงไปแต่งไปให้นามว่าดีว่าชั่วแก่เขาแล้วก็จะได้กลับมาเห็นโทษของตน เมื่อเราได้มาเห็นโทษของสังขารภายในนี้แล้วเราก็จะได้พยายามพิจารณาถึงเรื่องสังขารภายในซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความหลอกลวงตัวของเราด้วยปัญญาพิจารณาเห็นชัดตรงตามเป็นจริงในสังขารของตนเอง จะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามไม่เพียงตั้งแต่สังขารภายนอกเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแม้สังขารภายในเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่และดับไปเช่นเดียวกันให้ได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาประจำสังขารของตนเอง สังขารอันนี้ที่ว่าอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงแห่งความจริงที่นั่นเองทุกขังได้แก่ ในเมื่อเราหลงตามแล้วเราจะต้องเกิด ความทุกข์เพราะอำนาจแห่งสังขารนี้อย่างแท้ทีเดียว อนัตตาสังขารประเภทนี้มีความปรากฏขึ้นแล้วจะต้องแตกสลายดับไปเช่นเดียวกับสังขารภายนอกเมื่อสรุปใจความลงแล้วในสังขารทั้งสองประเภทนี้สังขารภายนอกไม่เห็นเป็นของสำคัญอะไรมากมาย ไปยิ่งกว่าสังขารภายในสังขารภายในนี้เองเป็นเหตุที่จะทำความลุ่มหลงในสังขารภายนอกได้ ในเมื่อเรารู้เท่าสังขารภายในของเราแล้ว จนกระทั่งถึงรู้แจ้งแทงตลอด ในจิตใจของตนเอง ตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านได้กล่าวไว้ในครั้งพุทธกาลว่าตรัสรู้ แม้เราจะได้ตรัสรู้ในจิตใจของเราหรือพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในองค์ของท่านแล้ว สังขารธรรมทั้งหลายก็ต้องปรากฏว่ามีอยู่เช่นนั้นไม่มีใครจะเข้าไประงับดับเสียให้เขาสูญสิ้นไปจากโลกจากสงสารได้การที่ระงับดับเสียซึ่งสังขารนี้นั้นหมายถึงว่าการระงับสังขารภายในของตนเองหรือการรู้เท่าซึ่งสังขารภายในของตนเอง เมื่อเรารู้เท่าสังขารภายในของเรา ดังที่อธิบายแล้วเมื่อคืนนี้ว่าสังขารนี้เกิดขึ้นมาจากไหน ทุก สังขารท่านให้นามว่าความปรุงของจิต เมื่อสังขารของเรา มีความปรุงอยู่ไม่หยุดยั้ง ความลุ่มหลงที่จะเป็นไปตามสังขารนี้ก็ย่อมมีความทวีรุนแรงขึ้นมาเสมอ การที่เราพิจารณาเห็นเรื่องสังขารของเราที่ปรุงขึ้นมาในภายในจิตใจของเราด้วยปัญญา จนเกิดความละเอียด แยกคายด้วยปัญญาของเราแล้วเราจะรู้ชัดทั้งสถานที่เกิดแห่งสังขารว่าเกิดขึ้นมาจากไหน ทั้งสังขารปรากฏขึ้นทั้งสังขารตั้งอยู่ทั้งสังขารดับไป ทั้งสังขารที่ปรุงไปในทางดีทางชั่วหรืออย่างกลางๆเห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้เสมอแล้วก็เป็นเหตุที่จะให้เรา ก้าวเข้าสู่ความสงบระงับซึ่งสังขารการที่ พระองค์ท่านกล่าวไว้ว่าการ เข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งสองประเภทนั้นเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่นั้นหมายความว่ารู้เท่าตามเป็นจริงในสังขารภายนอกด้วยปัญญาด้วย รู้เท่าตามเป็นจริงซึ่งสังขารภายในของตนเองด้วยปัญญาด้วย เมื่อไม่มีความติดข้องพัวพันมีความรู้เท่าเอาทันรู้ตามเป็นจริงในสังขารภายนอกด้วยรู้เท่าตามเป็นจริงในสังขารภายในด้วยนี่แหละท่านเรียกว่าการเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ดังนี้ การที่สังขารปรากฏขึ้นอยู่ทุกวันดับไปทุกวัน คือเป็นสังขารประจำขันธ์ห้านี้นั้น ในเมื่อธาตุขันธ์ของเราไม่แตกไม่ดับไม่ทำลายเมื่อใด รูปจะมีอยู่เมื่อไรเวทนาก็จะต้องมีอยู่เมื่อนั้นสังขารก็จะต้องมีอยู่เช่นเดียวกันวิญญาณก็ต้องมีอยู่เช่นเดียวกันการที่ท่านว่าระงับสังขารในสังขารที่นี้นั้นหมายถึงความไม่เกี่ยวข้องไม่ลุ่มหลงไม่ติดพันในสังขารซึ่งเกิดขึ้นจากตนสังขารที่เกิดขึ้นจากตนนี้ในเมื่อเรายังไม่รอบคอบสังขารนี้ก็เป็นตัวสมุทัยกลายเป็นเรื่องของกิเลสจะพอกพูนในจิตใจของเราเมื่อเราได้รู้เท่าเอาทันในสังขารภายในของตนพร้อมทั้งสังขารภายนอกทั้งสองประเภทนี้แล้วไม่เกี่ยวข้องพัวพันไม่ติดมั่นซึ่งสังขารของตนเองแล้วนั่นแหละท่านเรียกว่าการเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารไม่ใช่ว่าการระงับดับเสียซึ่งสังขารนั้นสังขารก็ไม่ปรากฏเลยเช่นนี้เป็นไปไม่ได้เป็นแต่เพียงว่ารู้เท่าเอาทันซึ่งกันและกันรูปก็มีความจริงอยู่ตามสภาพของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างละอย่างมีอยู่ตามเป็นจริงแห่งขันธ์นั้นๆใจผู้ที่รู้ตามเป็นจริงในสภาวะทั้งหลายห้าอย่างนี้ก็เป็นความจริงเสมอกัน ความที่ใจก็เป็นความจริงคือเห็นจริงตามความจริงของใจด้วยเห็นจริงตามความจริงของรูปของเวทนาของสัญญาของสังขารซึ่งเป็นส่วนภายในของตนด้วยรู้ตามเป็นจริงในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสซึ่งมีอยู่ในไตรโลกธาตุนี้ด้วยไม่มีความลุ่มหลงรู้เท่าเอาทันตามเป็นจริงในสภาวะธรรมทั่วไปทั้งภายนอกและภายในนี้แหละท่านเรียกว่าการเข้าไประงับซึ่งสังขาร เมื่อใจของเราไม่มีอันใดเป็นเครื่องก่อกวน สังขารก็กลายเป็นสังขารล้วนๆเรียกเป็นขันธ์ล้วนๆไม่เกี่ยวด้วยกิเลสอาสวะ สรุปความลงเรียกว่ารูปก็คงเป็นรูปตามความจริงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่างก็ทรงความจริงของตนของตนไว้ จิตผู้ที่รู้ซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทรงความรู้ของตนไว้ตามเป็นจริงไม่ติดมั่นพัวพันในความรู้ที่เป็นขึ้นจากตนหรือไม่ติดมั่นพัวพันลุ่มหลงในความรู้ของตนอย่างนี้ที่ว่าตนไม่ติดตนด้วยตนจึงไม่ติดในธรรมทั้งหลาย ตนปล่อยตนของตนคือจิตของตนได้ด้วยตนจึงเป็นผู้ที่ปล่อยวางซึ่งสังขารธรรมทั่วไปทั้งภายนอกภายใน เมื่อรวมใจความลงแล้วก็คือว่าใจไม่หลงใจเพียงดวงเดียวเท่านั้นใจก็ไม่หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงเครื่องสัมผัสทั้งหลายไม่ได้หลงในสภาวธรรมทั้งหลายซึ่งมีอยู่ในโลกทั้งที่อยู่ในไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามอยู่ที่ไหนๆก็ตามท่านเรียกว่าโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงซึ่งโลกธาตุเป็นไปตามสภาวะของเขานี่แหละเรียกว่าโลกวิทู ในเมื่อเรารู้แจ้งตามเป็นจริงในสภาวะธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นของมีอยู่ในโลกนี้แล้วเราก็ไม่ติดข้องในสภาวะธรรมทั้งหลายเนื่องจากใจเราเห็นจริงในใจของตนเองเราก็ไม่หลงสภาวะธรรมทั้งหลายตามในสภาวะธรรมทั้งหลายก็ทรงซึ่งความจริงของตนไว้ตามเป็นจริงจิตผู้ที่รู้ตามเป็นจริงแล้วก็ทรงความรู้ตามเป็นจริงของตนไว้ต่างไม่เป็นทราบซึ่งกันและกันนี้แหละท่านเรียกว่าการเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขาร เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่อย่างนี้การเข้าไประงับได้แก่ความไม่พัวพันไม่ซึมซาบไม่หลงในสังขารของตนไม่หลงในสังขารภายนอกหรือสังขารของบุคคลอื่น รู้ก็สักแต่ว่ารู้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้เท่าตามเป็นจริงทั้งที่มากระทบ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทั้งที่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจของตนเอง ก็สักแต่ว่าเกิดไม่มีความลุ่มหลงตามอาการที่เกิดขึ้นจากจิตหรือตามสภาวะธรรมใดๆมีท่านให้นามว่าการเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขาร เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ดังนี้เพราะเหตุนั้นเราท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงทราบว่าสังขารภายนอกเราก็เคยเป็นเจ้าครองอยู่แล้วเป็นเจ้าของ แห่งสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นอยู่แล้ว สังขารภายในคือความปรุงของใจเราทั้งหลายก็มีอยู่อย่างสมบูรณ์การที่เราจะพิจารณาเพื่อการระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านี้ นอกจากเราจะบำเพ็ญอบรมจิตใจของเราให้ได้รับความเยือกเย็นให้ได้รับความเป็นสุขให้รับความแน่นอนเป็นความสงบสุขภายในใจแล้วไม่มีทางอื่น ใจในเมื่อมีความหวั่นไหวยิ่งเป็นกระโดดไปมาแล้วจะหาความสุขที่ไหนไม่ได้นอกจากใจจะตั้งอยู่ในความเป็นเอกจิตคือความสงบของใจแล้วจะได้มองเห็นช่องเห็นทาง เห็นโทษเห็นคุณซึ่งเป็นของมีอยู่ในโลกทั่วไปไม่มีเวลาขาดเขินหรือบกพร่องเราจะได้เห็นชัดด้วยปัญญาในสภาวะทั้งหลายซึ่งเรียกว่าสังขารภายนอก ทั้งเราจะได้เห็นชัดซึ่งสังขารภายในที่เป็นผู้ที่อ้วนคือคิดโน้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนเมื่อเราได้เห็นตามเป็นจริงทั้งสังขารภายนอกและสังขารภายในไม่มีความผูกพันในทางจิตใจโดยทางปัญญาของเราได้พิจารณาเห็นชัดแล้วตามเป็นจริง เราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขท่านเรียกว่าสุขโตคิดไปไหนก็ไม่ติดไม่คล้องไม่ค้าคิดไปทางอดีต ก็เป็นธรรมปัจจุบันคิดไปอนาคตก็เป็นปัจจุบันนธรรมเสมอไม่ติดข้องทั้งธรรมที่เป็นส่วนอดีตไม่ติดข้องทั้งธรรมที่เป็นฝ่ายอนาคตไม่ติดข้องในปัจจุบันคือความคิดของตนเอง รู้เท่าตามเป็นอยู่ตามเป็นจริงอยู่เช่นนี้ตลอดเวลานี่แหละท่านเรียกว่าเตสังวูปะสโมสุโขความระงับดับเสียซึ่งสังขารไม่มีอำนาจที่จะบังคับจิตใจของเราให้หวั่นไหวไปตามด้วยแล้ว เราก็เป็นเอกจิตเอกธรรมเราก็เป็นอิสระเสรีในจิตใจของเราไม่มีอิสระเสรีอันใด ที่จะเทียมเท่าจิตที่มีความเหนืออำนาจหรือมีความฉลาดเหนืออำนาจกิเลสอาสวะทั้งหลายนี่แหละเรียกว่าดับโลกสามก็เรียกว่าดับสังขารก็เรียกว่าการเข้าไประงับดับเสียซึ่งสังขารก็เรียกสังขารนี้เองเป็นบ่อเกิดแห่งภพแห่งชาติแห่งความเกิดแก่เจ็บตายความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ในเมื่อเราได้รู้เท่าเอาทันตามสภาวะที่เรียกว่าสังขารนี้แล้วสังขารภายนอกไม่เป็นปัญหาใดๆแม้พระพุทธเจ้าจะยังทรงพระชนม์อยู่ก็ตาม ปรินิพพานไปแล้วก็ตามตลอดกัปตลอดกัลป์สังขารธรรมเหล่านี้จะต้องมีอยู่ในโลกเช่นนี้ไม่ได้สาบสูญไปที่ไหนเราไม่ต้องสงสัยว่าสังขารทั้งหลายเหล่านั้นจะมาย่ำยีกีพาจิตใจของเราได้ นอกจากสังขารภายในของเราเท่านั้นซึ่งเป็นตัวข้าศึก เป็นเครื่องมายาสำหรับหลอกลวงจิตใจของเราให้หลงตามในเมื่อเราได้รู้กลมายาของสังขารซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเราแล้วสังขารอันนี้ก็จะเป็นคู่มิตรคู่สหายของเราก็จะเป็นเครื่องมือของเราให้ได้คิดใช้ไปมาในเมื่อมีบาปวิบากขันธ์อยู่ เมื่อก็รู้ความลงแล้วสภาวธรรมส่วนใดๆในเมื่อจิตของเรายังมีโทษมีทุกข์อยู่สภาวธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็กลายเป็นทุกข์เป็นภัยเป็นข้าศึกศัตรูต่อเราเมื่อใจของเราได้เป็นคุณแก่ใจของเราโดยดีแล้ว สภาวธรรมทั้งหลายพร้อมทั้งเป็นสังขารของเราก็จะกลายเป็นมิตรเป็นสหายสรุปความเรียกว่าสภาวธรรมหมดทั้งโลกในเมื่อใจของเรามีความอยู่เย็นเป็นสุขไม่หลงตามในสภาวธรรมอันใด เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณแห่งความบริสุทธิ์โดยดีแล้วสภาวธรรมทั้งหลายก็กลายเป็นมิตรเป็นสหายเป็นยถาภูตังญาณทัศนังรู้เห็นตามเป็นจริงตามสภาวธรรมทั้งหลายก็เป็นสุขโตไปดีมาดี นี่ละอำนาจแห่งการระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านี้แล้วเป็นเหตุที่จะหยุดยับยั้งซึ่งความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงความเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเรียกว่าสังสารจักรท่องเที่ยวไปมาแห่งอาการของจิตหรือตัวจิตเอง เพื่อเข้ากำเนิดเกิดในสถานที่นั้นที่นี้เมื่อเราได้ระงับสังขารประเภทนี้แล้วก็เป็นอันว่าเราระงับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายวัฏจักรทั้งหลายก็จะยุติลงในขณะที่เราระงับสังขารได้เท่านั้น ต่อจากนั้นไปเราก็จะเป็นบรมสุขตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านได้ทรงสรรเสริญเอาไว้ว่านิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี้เอง เทศนาวสานลงในอวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนา นี้ขอบารมีธรรม ทั้งหลายจงมาปกเกล้าเราท่านพุทธศาสนิกชนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจทุกทิวาราตรีการดังนี้รับประทานมีจัตนามาในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็นับว่าสมควรแก่เวลาขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้